สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มงานสุขศึกษานะคะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมกับคณะกรรมการ Green and Clean Hospital ได้จัดกิจกรรมรณรงค์นะคะ เนื่องในวันรีไซเคิลโลกค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะ กิจกรรมการแยกขยะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมรับซื้อขยะรีไซเคิลอีกด้วยนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะจัดที่ศูนย์อาหารของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เขาเขียวนะคะมีผู้สนใจนะคะเข้าร่วมดูกิจกรรมของเราด้วยค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะมีทั้งสนุกสนานนะคะแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยนะคะ มีเกมที่สำหรับ คัดแยกขยะนะคะ แจ้งเรื่องการใช้ขยะทั้งสี่ถังนะคะถังสีแดงนะคะเป็นขยะติดเชื้อค่ะ ถังสีเหลืองนะคะเป็นขยะรีไซเคิลค่ะ ถังสีน้ำเงินนะคะเป็นขยะทั่วไปค่ะและถังสีเขียวนะคะเป็นขยะเปียกค่ะ ใส่ให้ถูกกันนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะ
คนธรรมดากับมือน้อยๆเพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้นดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้ายลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ สู้ๆก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ อยากขยะให้ได้ก็เลยเลย
ต่อไปแก้วน้ำที่ใช้แล้ว อ่าแก้วน้ำที่ใช้แล้วเราสามารถนะถูกต้องค่ะ ใช่ถ้าเราล้างก่อนแล้วกลับไปรีไซเคิลมันจะเป็นเพิ่มมูลค่าได้ต้องเป็นขยะสีเหลืองใส่สีเหลืองถูกต้องตบมือให้พออะไร เปลือกไข่ก็เป็นขยะอะไรคะ ขยะอินทรีย์เพราะสามารถย่อยสลายได้เป็นสีเขียวนะคะเศษอาหาร สำลีติดเชื้อหรือเปล่าเออมันต้องติดเชื้อนะคะต้องเป็นขยะอะไรคะขยะอันตรายเป็นขยะติดเชื้อขยะสีแดงนะคะ ใช่บ้านเรากินข้าวอาหารเหลือนะคะเราก็ควรจะนำมาใส่ขยะนี้ในโรงพยาบาลของเราที่มีถังขยะสีเขียวเราควรจะเอาที่เป็นเศษอาหารมาไว้ที่นี่
กล้องมาเราสองคนพูดอีกแล้ววันนี้จะบันเทิงอีกแล้วรายการวันนี้
อ่ะ อ่ะ ใช่ค่ะวันนี้ก็ก็อย่างที่บอกเนาะของมีอะไรนะคะเอามาขายได้ค่ะไม่ใช่ของที่ใช้อยู่ด้วยนะเอาของที่ไม่ได้ใช้จริงๆนะคะเอามาขายนะคะ
ใช่ครับ ใช่มารีไซเคิลเนาะรีไซเคิลเพื่อ
อ่ะมารีไซเคิล
นำไปสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าให้มันวนกลับมาในระบบเป็นการลดโลกร้อนอ่าโอเคนะครับถึงบ่ายสามนะครับประชาชนทั่วไปก็สามารถร่วมได้นะครับแล้วก็กลุ่มงานต่างๆก็สามารถที่จะร่วม
ถูกต้อง ต้อง ร่วมสนุกกันได้
การแข่งขันนี้ได้ไม่มีใครยอมใครอย่าให้เห็นนะว่าไปเดินเก็บตามถังขยะมาขายกันนะ
พี่หรือเปล่า
<laughs> กำลังมองอยู่ว่าด้านหลังนี้ ใครใครใคร
เอ๊ะเขามีเจ้าของไหมคะ
มีเจ้าของไหม
ไม่ใช่แล้ว
ต้องห้ามหัน